สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกฎหมายจราจรใหม่นะครับ ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา หลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ หลายๆ คนก็อาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ สำหรับอัตราค่าปรับกฎหมายจราจรใหม่นะครับ ก็มีดังต่อไปนี้ครับ 1. ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดครับ ปรับไม่เกิน 4,000 บาท 2. ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงนะครับ ปรับไม่เกิน 4,000 บาท 3. ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายนะครับ ปรับไม่เกิน 4,000 บาท จากเดิมปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ 4. ขับรถย้อนศรปรับไม่เกิน 2,000 บาท 5. จอดรถในที่ห้ามจอด ปรับไม่เกิน 2,000 บาท 6. ไม่สวมหมวกนิรภัย ปรับไม่เกิน 2,000 บาท 7. ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ปรับไม่เกิน 2,000 บาท จากเดิมปรับไม่เกิน 500 บาทนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ข้อที่ 8 นะครับ ขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและร่างกายของผู้อื่นนะครับ อันนี้มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือข้อหาเมาแล้วขับครับ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ ในกรณีที่เรากระทำความผิดครั้งแรกนะครับ ถ้าหากว่าภายในระยะเวลา 2 ปี แล้วกระทำความผิดข้อหาเมาแล้วขับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีอัตราโทษเพิ่มขึ้นครับ โดยมีอัตราโทษเพิ่มขึ้นเป็นจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 100,000 บาทนะครับ หรืออาจจะถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับ และในกรณีที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์นะครับ จะต้องมีสำเนาคู่มือรถหรือว่าเอกสารหน้าเล่มนะครับ มาแสดงครับ ไม่งั้นก็จะมีการปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ ให้เราถ่ายเอกสารหน้าเล่มนะครับ แล้วก็ติดไว้กับรถครับ กรณีผู้โดยสารเป็นเด็กนะครับ ที่มีอายุไม่เกิน 6 ปีนะครับ ก็จะต้องมีที่นั่งนิรภัยให้กับเด็กด้วยนะครับ หรือว่าคาร์ซีทนะครับ ไม่งั้นก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทครับ เพิ่มเติมในข้อหาเกี่ยวกับการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ หลายคนอาจจะยังสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับ ในกรณีที่เป็นรถเก๋งนะครับ หรือว่ารถยนต์ 4 ประตูนะครับ ผู้โดยสารจะต้องคาดทุกที่นั่งเลยนะครับ ผู้ขับขี่ครับ ผู้โดยสารนั่งด้านข้าง แล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ จะต้องคาดทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนรถยนต์ตู้นะครับ ก็ให้คาดทุกที่นั่งครับ ผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังก็ให้คาดทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนรถกระบะแคปนะครับ ก็คาดเฉพาะผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ส่วนแคปนะครับ ถ้าหากว่ามีผู้โดยสารนั่งในแคปก็ไม่จำเป็นต้องคาดครับ
ก็เป็นอัตราโทษกฎหมายจราจรฉบับใหม่นะครับ มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานะครับ ก็ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ให้เพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ขับขี่รถจะได้ไม่เสียค่าปรับนะครับ จะได้ปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะครับ อัตราโทษก็ดูตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของการขับขี่รถยนต์นะครับ ถ้าหากว่าเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะ 4 ประตูนะครับ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งเลยนะครับ และถ้าหากว่าเป็นรถกระบะแคป ผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับ ก็จะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย ส่วนถ้าหากว่ามีผู้โดยสารที่นั่งมาในแคปนะครับ อันนี้ก็อนุโลมไม่ต้องคาดครับ และรถยนต์ตู้นะครับ ก็จะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งเลยนะครับ ถ้าหากว่ามีเด็กที่อายุต่ำกว่า 6 ปีนะครับ โดยสารมากับรถด้วยก็จะต้องมีที่นั่งนิรภัยให้กับเด็กนะครับ หรือว่าจะต้องมีคาร์ซีทให้นั่งนะครับ ไม่งั้นถ้าหากฝ่าฝืนก็จะมีอัตราโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทครับ และอีกหนึ่งความห่วงใยครับ นั่นก็คือข้อหาเมาแล้วขับ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าหากว่าโดนจับข้อหานี้ก็จะมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือว่าปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาทครับ หรืออาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับ และถ้าหากว่ากระทำความผิดซ้ำเดิม ภายในระยะเวลาไม่เกิน 2 ปีนะครับ นับตั้งแต่วันที่กระทำความผิดครั้งแรก ก็จะต้องรับโทษเพิ่มครับ โดยจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับ 50,000 ถึง 100,000 บาทครับ และศาลอาจจะสั่งลงโทษจำคุกและปรับด้วยเสมอเลยนะครับ และที่สำคัญครับอาจจะถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า 1 ปี หรือเพิกถอนตลอดไปเลยนะครับ ยังไงก็ด้วยความห่วงใยเมาไม่ขับนะครับ
หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะครับ ขับขี่รถเพื่อความปลอดภัย มีน้ำใจรักษาวินัยจราจร ด้วยความห่วงใยจาก FC เพื่อนตำรวจครับ สวัสดีครับ